psi ชัดล้านเปอร์เซ็นต์ เอ็ม เทค ชัดชัวร์
สวัสดีค่ะต้อนรับคุณผู้ชมสู่รายการ
สวัสดีครับ
satanswer ชุมชนคนดาวเทียมของเราเช่นเคยนะคะ อัปเดตทุกเรื่องค่ะที่เกิดขึ้นในวงการจานดาวเทียมนะคะ ขณะเดียวกันเนี่ยเราก็มีเรื่องราวดีๆนะคะ ที่เป็นแง่คิดเป็นมุมมองค่ะ ที่เกี่ยวกับการดำเนินชีวิตให้ดีขึ้นในทุกๆวันดำเนินชีวิตอย่างไรให้มีความสุขนะคะ
อืม
ก็เอามาแชร์กันหลังจากที่เราได้ไปอ่านเจอหรือว่าได้ไปพูดคุยกับคนที่อาจจะมีประสบการณ์มากกว่าเราอย่างนี้เราก็อยากจะเผื่อแผ่นะคะ
ถูกต้อง
เผื่อว่าคุณผู้ชมที่ดูรายการของเราเนี่ยเอาไปปรับใช้ได้นะคะ ก็จะแสดงความยินดีมากๆนะคะสำหรับแนวคิดไหนที่พอปรับใช้แล้วเนี่ยมันเป็นประโยชน์สำหรับตัวคุณจริงๆนะคะ วันนี้ก็เช่นกันค่ะ เรามีหนังสืออีกเล่มหนึ่งค่ะ ยกเครื่องความคิดนะคะ Rework เล่มนี้เลยนะคะ
อืม
จริงๆเป็นหนังสือที่ออกมานานแล้ว
ออกมาเมื่อปี สองพันสิบ
ค่ะ
แล้วก็เป็นหนังสือติดอันดับ bestseller ของ New York Times
อืมคนที่เขียนก็คือ
เจสันฟรายกับเดวิดแฮนสัน
ค่ะ
นะครับ ซึ่งสองคนนี้แน่นอนว่าคนที่จะมาเขียนคงไม่ใช่เป็นแค่นักกวีนักนักนักแต่งกลอน เขาเป็นนักธุรกิจทำธุรกิจจริงๆ
อืม ใช่
เอาความสำเร็จที่เกิดขึ้นเนี่ยมาแปลงเป็นตัวอักษรให้พวกเราเนี่ยได้อ่านกัน
ใช่ หลายๆคนที่อาจจะยึดว่าเอ๊ะการที่เราจะทำธุรกิจอะไรสักอย่างเนี่ยอาจจะเรียนหลักการตลาดมาแหละนะคะที่เขามีสอนตามโรงเรียนตามมหาวิทยาลัยต่างๆนะคะมีหลักการโน่นนี่นี่นั่นแต่สำหรับหนังสือเล่มนี้เองเนี่ยเนื่องจากว่าคนที่เขียนเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจจริงๆ
อืม อืม
แล้วเขาบอกว่าบางข้อมูลหรือว่าหลักการที่เราเคยยึดมาตั้งแต่ตอนที่เราเรียนหรือว่ามีผู้ที่เคยทำธุรกิจมาก่อนหน้าเรามีประสบการณ์มากกว่าเราเนี่ยมาบอกเล่าให้เราฟังบางครั้งมันใช้ไม่ได้กับธุรกิจของเรา
ใช่
จึงเป็นที่มาว่าเขาเขาแปลเป็นภาษาไทยนะคะว่ายกเครื่องความคิด
อืม และถ้าเกิดว่าพวกเราดูจากปกเขาเนี่ยก็จะเป็นรูปกระดาษ เอสี่
กระดาษ ที่ขยำ
โดนขยำเรียบร้อย ก็หมายความว่าสิ่งที่คุณใช้ใช้มาเนี่ย
ค่ะ
คุณทิ้งไปก่อน
อืม
เพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณใช้ตามนั้นน่ะก็ที่ใช้มามันไม่ประสบความสำเร็จไง
ใช
แล้วก็ลองมาดูวิธีใหม่
่ อืม
หนังสือเล่มนี้ครับคุณผู้ชมเสน่ห์นะก็คือว่า ผมอ่านเมื่อประมาณปี สองพันสิบ ตอนที่ออกมาเลยนะ ช่วงนั้นเนี่ยคือได้รับข้อมูลบางอย่างมันขัดแย้งกับสิ่งที่เราเคยเรียนมา
ค่ะ
แล้วมันมีหลายเรื่องที่ว่ามันพูดตรงใจ แต่บางเรื่องเนี่ยมันพูดไม่ตรงใจ
อืม
เพราะว่าเรารู้สึกว่าถ้าเกิดทำอย่างนั้นเนี่ยมันน่าจะยิ่งทำให้สถานการณ์แย่ลงด้วยซ้ำ
ค่ะ
เป็นที่มาที่ไปถ้าเกิดว่าเราไปดูวิจารณ์ของใน Amazon บางคนให้ดีให้ห้าดาว
อืม
บางคนอ่านแล้วไม่เก็ตให้ดาวเดียว บางคนบอกว่าเนี่ยถ้าเกิดไม่ให้สักดาวได้เนี่ยจะไม่ให้เลยสักดาว
อ
บางคนบอืกว่าเนี่ยซื้อมาเนี่ยเสียดายตังค์มาก
ม
บางคนบอกโอ้โหซื้อมาไม่น่าเชื่อเลยว่าราคาขนาดนี้เนี่ยถูกยิ่งกว่าเขาเรียกว่า steal it a steal คือเหมือนกับว่าไปขโมยมาฟรีๆเสน่ห์ของหนังสือเล่มนี้อย่างที่บอกไง
อืม ค่ะ
คนไหนอ่านโดนจะโดน
อืม
คนไหนอ่านไม่โดนก็คือจะแบบจะกลด่ามันทั้งกันทั้งเล่มเลยว่าเอ๊ะทำไมเขียนอะไรบ้าๆบอๆ
อะฮะ
แต่คืออย่างที่บอกว่าบางทีอ่ะเราแค่ตั้งคำถามใหม่ครับว่าถ้าเรารู้อย่างที่เรารู้อ่ะแล้วมันไม่ work กันอีก
ค่ะ
เราควรมาหาวิธีการใหม่เนี่ย
อืม
ลองทำใหม่ไหมแค่นี้เองนะจริงๆแค่นี้เองและหนังสือเล่มนี้ย่อยออกมาเป็นสามสิบเจ็ดบท
อื มอืม ค่ะ
ให้คุณเนี่ยรู้ว่าถ้าเกิดอยากจะทำเนี่ยมันมีสามสิบเจ็ดเรื่องนะ
ใช่
ลองไปทำดูอ่า
เออเป็น เป็นแง่คิดที่ เอ่อ บางเรื่องเนี่ยคือหน้าเดียวจบเลยนะคะ กับเนื้อหาที่เขานำเสนอ แล้วที่สำคัญเนี่ยคือคนเนี้ยเขาใช้คำที่ คำพูดที่มันง่าย ๆ
ใช่
คือด้วยความที่เขาเป็นคนที่ทำธุรกิจเองอยู่แล้ว เขาก็จะรู้ว่าอย่างการไปคุยกับลูกค้า หรือว่าการที่จะเอาหลักการต่างๆ มาแปลงเป็นการปฏิบัติการลงมือทำเนี่ยจะต้องทำยังไง
ใช่
ไม่ใช่จะมายึดกับ wording ที่มันสวยหรูนะคะ
ใช่
เขาก็เลยแปลงไอ้ตรงนั้นแหละมา มาเขียนเป็นตัวอักษรที่อยู่ในหนังสือเล่มนี้นะคะ ทำให้เราอ่านแล้วเรารู้สึกว่า เออ มันใกล้กับตัวเรา ไม่ได้ใช้ศัพท์แสงที่มันแบบว่า
อืม
เออ มันดูห่างไกลดูแบบเป็นด็อกเตอร์จนเกินไปอะไรอย่างนี้แต่มันเป็นเรื่องแบบใช
ใช่ เออมันก็เป็นคนธรรมดาคนธรรมดาเขียน่แล้วก็เขาเขียนแล้วครับว่าปกติถ้าเกิดเราไปอ่านหนังสือ How to เนี่ยเขาจะใช้คำว่า jargon word ก็คือว่าเป็นคำเหมือนกับคำที่มันฟังแล้วมันยากๆอ่ะสมัยก่อนคำคำว่าโลกาภิวัตน์คำว่าบริบทคำว่าอะไรเงี้ยนะซึ่งคำพวกนี้ยิ่งอ่านไปยิ่งอ่านมาเนี่ยมันเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยมันตกลงมันต้องการพูดเรื่องอะไร
อือฮึ อือฮึ ค่ะ อือฮึ ค่ะ
ครับคนนี้ก็บอกว่าเนี่ยคือหนังสือเล่มนี้จะไม่ไม่เป็นอย่างนั้น
ค่ะ
สิ่งที่จะใช้เนี่ยคือใช้ภาษาบ้านๆและถ้าเกิดใครไปอ่านต้นฉบับนะจะรู้เลยว่าบางทีเป็นภาษาวัยรุ่นด้วยซ้ำ
อือฮึ อืม เขาให้คอนเซปต์บอกว่ารื้อทุกความคิดในการทำงานเปลี่ยนวิธีทำธุรกิจของคุณตลอดไปนะคะ เอาเป็นว่าวันนี้เนี่ยเราจะมาย่อยให้ฟัง
ได้
เอายกเป็นบางประเด็นบางหัวข้อแล้วกัน
อืม
อย่างที่บอกว่ามี
ใช่
สามสิบเจ็ด บทเนี่ย สามสิบเจ็ด เนื้อหาที่น่าสนใจนะคะ ก็ตอนนี้ก็ยังมีวางขายอยู่เนาะ
วางขายแน่นอนเพิ่งเพิ่งจริงๆแล้วคือมีมาสองปีเพิ่งมาตีพิมพ์เป็นภาษาไทยอ่า
อืม อ่าฮะเพิ่งมาแปล อืม
แล้วที่สำคัญนะเพื่อนช่างมีสามสิบเจ็ดบทใช่ไหม
ค่ะ
คุณไม่ชอบอ่านหนังสือมากไม่เป็นไรคุณอ่านวันละบท เราลองทำเนี่ยแค่วันละเรื่อง
ค่ะ
สามสิบเจ็ดวันคุณรู้แล้วว่ามันได้ผลไม่ได้ผลอ่า
อืม สิ่งหนึ่งที่สำคัญมากก็คือเขาจะแยกเป็นหมวดหมวดด้วยนะเอ่อ
อืม
หมวดเริ่มต้นทำธุรกิจเป็นยังไง
อืม
หรือว่าลักษณะของการเจริญเติบโตของธุรกิจเราเนี่ยอยู่ในช่วงไหนแล้ว
อืม
รวมถึงแผนการประชาสัมพันธ์ที่เขาเคยบอกว่า เออเนี่ยประชาสัมพันธ์แบบนี้แล้วได้ผลโน่นนี่นั่น
อืม
เขาก็จะมีบอกเหมือนกันว่าที่ได้ผลเนี่ยจริงหรือเปล่านะคะ รวมถึงการว่าจ้างงานคือการรับ เอ่อ พนักงานเพิ่มอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะมีไกด์นะคะ ซึ่งเป็นอีกเล่มหนึ่งที่เหมาะกับการทำธุรกิจ
ใช่
อ่า นะคะ
หรือถ้าเกิดพวกเรากำลังศึกษาอยู่นะ ถ้าเกิดมีหลายๆคนเนี่ยกำลังศึกษาเล่าเรียนอยู่
ค่ะ
ลองคิดง่ายๆนะครับว่าสิ่งที่เราเรียนในในตำราเนี่ยความเรียกว่าการดิ้นได้เนี่ยมันมีน้อยมาก
ค่ะ
คุณเรียนยังไงเนี่ยปีสองปีสามก็ก็คือมันผ่านไปกี่ปีกี่ปีมันก็คล้ายๆกัน การจะเปลี่ยนหลักสูตรเป็นเรื่องที่ยากมาก
อืม ใช่แล้ว
ซึ่งก็เข้าใจในระดับในเรื่องของตัวระบบการศึกษาได้ในระดับหนึ่ง
ค่ะ
เพราะว่าการจะทำทีก็ต้องไปประชุมมีกรรมาธิการมีคณะอนุมีคณะโอ้ยมันมันกว่ามันจะผ่านนะ เราลองมาอ่านอย่างนี้ดูเนื่องจากว่าอะไรณวันนี้เนี่ยคือถึงแม้ว่าในการระบบการศึกษาเนี่ยมันเปลี่ยนไม่ได้เยอะแต่วิธีการวัดผลเดี๋ยวนี้เปลี่ยนไปเยอะ
ค่ะ ใช่แล้ว
จะไม่ค่อยมีมานั่งกาเป็นกขคง
อือฮึ
ก็จะมีการให้เขียนละและบางทีถ้าเกิดเขียนเราอ่านปุ๊บรู้เลยว่าเนี่ยลอกมาจากหนังสือ
อืม
แต่บางทีไอเดียใหม่ๆเนี่ยถ้าเราไม่ได้เอามาจากหนังสือแปลเลยเนี่ยบางทีเราก็จะคิดไม่ออกนะ
ค่ะ
แล้วก็คนคนคนณวันนี้มันมีอยู่สองเรื่องที่ว่าถามว่าทำไมหนังสือเล่มนี้มาให้มาให้พวกเราเป็นแง่คิด เรื่องแรกเนี่ยสังคมวันนี้บูชาเงินเป็นอย่างเยอะเป็นอย่างยิ่ง
ใช่
ซึ่งต้องบอกว่ามันมันดีไหมมันดีในระดับหนึ่งแต่ว่ามันถ้ามันมากกว่านี้ไปเนี่ยมันให้มันให้ผลร้ายต่อสังคมและให้ผลร้ายต่อตัวคุณเอง
ค่ะ
สองณวันนี้ไลฟ์สไตล์เปลี่ยนไปแต่ไม่ได้ดีขึ้นนะคนเดี๋ยวนี้ไม่ได้คุยกัน
อือฮึ
คนเดี๋ยวนี้คือใช้โทรศัพท์มากกว่าคุยกันและใช้คอมพิวเตอร์มากกว่าการสนทนากัน
ค่ะ
ฉะนั้นคือบางเรื่องอ่ะวันนี้ถ้าเราถ้าเราจะจะไปอะไรอ่ะจะไปหาความรู้ใหม่นิกมันจะเกิดได้ไหมในเมื่อเราเจอหน้ากันเราถามว่าได้ดูละครเรื่องนั้นไหมเฮ้ยวันนี้มีคนทวิตเตอร์เรื่องนี้มาได้อ่านแล้วยังเออเฮ้ยคนนั้น
เออ ๆๆใช่
Facebook มาหาเราเดี๋ยวจะลืม Facebook มานะ
ค่ะ
คือสุดท้ายเนี่ยไปเจอกับเรื่องที่อยู่บนอากาศแล้วไม่ไม่รู้ว่าความเป็นจริงคืออะไร
อือ ๆ ๆ อืม
แต่บอกว่าให้ไปอ่านบทความบทความหนึ่งซึ่งเกี่ยวกับเรื่องนี้ผมไม่เอาอ่ะมันหนักไปฉันฉันมีเรื่องเยอะอยู่แล้ว
เออๆ ๆใช่ เออ ๆ
มันจะเป็นประมาณนี้เออ
<chuckles> มันก็มีข้อดีข้อเสียนะคะ แต่อยู่ที่ตัวเรามากกว่าเราจะใช้มันแบบไหนให้เกิดประโยชน์มากที่สุดนะคะ เข้าสู่เนื้อหาของเราแล้วกันนะคะ ในประเด็นแรกที่นิกอยากจะนำเสนอเนี่ย
อืม
เป็นหัวข้อสุดท้ายท้ายสุดในเล่มนี้เลย แต่อยากจะมาพูดก่อน
อืมทำไมมันเป็นไคลแม็กซ์
นะคะ เรื่องของเรื่องก็คือว่า เอ่อ หัวข้อของเขาก็บอกว่าแรงบันดาลใจเหี่ยวแห้งได้จริงหรือ
ถูกต้อง จริงๆ
อืม
ถามว่าเป็นเพราะอะไรคุณผู้ชมทราบไหม เราถ้ามองดีๆนะในชีวิตเรามีการตัดสินใจหมื่นครั้งเนี่ยคุณจะเสียใจประมาณ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ครั้ง
อืม ทำไมคะ?
เพราะว่าหลายๆเรื่องที่เราคิดอะส่วนใหญ่เป็นเรื่องที่เราอยากจะให้มันเป็นแต่ว่ามันเป็นไปไม่ได้ไง เราง่ายๆนะบางทีเราไปดูสารคดีเรื่องหนึ่งเห็นแล้วมีมหาเศรษฐีคนนี้ไปใช้ชีวิตอย่างนี้งี้
ค่ะ
อยากจะเป็นเหมือนเขาทันทีปั๊บเอานะแหมไอ้นั่นคือมันกว่ามันจะมาได้ขนาดนี้เนี่ยคือดีไม่ดีมันคือหนึ่งใน
อือ ๆ ๆ ๆใช่ <chuckles>
เจ็ดพัน ล้านคนที่เกิดขึ้น
ค่ะ อือฮึ
หรือเราไปดูหนังนิยายรักเกาหลีเรื่องนึงโอ้โหพระเอกมันเป็นอย่างนั้นอย่างนี้แหมอยากจะหาผัวไอ้อยากจะหาสามีให้ได้เป็นอย่างนี้เริ่มทุกข์อีกแล้วจริงๆคนเราก็บอกว่ามีการคิดวันละประมาณ
ค่ะ อืม ค่ะ
หนึ่งหมื่น ความคิด
อืม
ฉะนั้นนี่คือ หนึ่งหมื่น ความคิดอ่ะมันมีไม่กี่ความคิดที่ว่าเราจะเอาไปทำจริง
ค่ะ
ถ้าเกิดไม่ได้ทำจริงอ่ะก็เหมือนกับคนที่ว่าเลี้ยงลูกสวยอ่ะคือสุดท้ายก็คือทำประตูไม่ได้ก็ไม่ได้ประสบความสำเร็จไง ฉะนั้นคือถึงแม้ว่าเราเจอนู่นเจอนี่เจอนั่นแล้วรู้สึกว่าเนี่ยเฮ้ยดีอยากจะทำเฮ้ยดีอยากจะทำเฮ้ยดีก็ดีสนใจอยากจะทำคุณสังเกตไหมพอกลับบ้านมาสักพักนึงก็เฮ้ย
อืม ค่ะ
ก็ไม่มีเวลาเริ่มจะหาคำแก้ตัวเริ่มจะหาอะไร แรงบันดาลใจมันเกิดขึ้นได้ง่ายนะ
ค่ะ
แต่แรงบันดาลใจที่สามารถทำให้อยู่กับเราได้มากๆเนี่ยแล้วก็อยู่คงที่อยู่นานเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากเออฉะนั้นคือพี่คิดว่าสุดท้ายอ่ะเล่มนี้มันเหมือนกับว่ามันบิ้วมาให้เห็นว่าเนี่ยมันมีวิธีแปลกแปลกไปแตกต่างแตกต่างนี้
อืม ค่ะ
เริ่มมีแรงบันดาลใจเริ่มรู้ว่าเนี่ยแม่ต้องสงสัยอ่านจบบทสามสิบหกนี่เดี๋ยวสามสิบเจ็ดบรรลุแน่เลย
ใช่ๆ ค่ะ อือฮึ
เลยต้องจบอย่างนี้ไง
อ
เออื
ม แรงบันดาลใจเป็นสิ่งมหัศจรรย์นะคะ แต่เขาก็เน้นย้ำอีกว่าคุณจะต้องรีบนิดหนึ่ง เพราะว่าบางคนคือ
อืม
หรือ หรือว่าบางเรื่องที่เราได้รับแรงบันดาลใจมาเนี่ย มันจะมีระยะเวลาอย่างที่พี่แชร์บอก ถ้าเราไปอ่าน เอ่อ ความสำเร็จของคนคนหนึ่งเนี่ย เราอาจจะต้องย้อนกลับไปว่าคนคนนั้นเนี่ยเขา
ทำอะไรมาบ้าง
กว่าจะมา เออ กว่าจะมาถึง ณ ทุกวันนี้เนี่ย มาเป็นแรงบันดาลใจของเราได้เนี่ย มันต้องใช้ระยะเวลายาวนานขนาดไหน ในขณะเดียวกันถ้าเรามีแรงบันดาลใจแล้วนะคะ แต่เรากลับ โอเค วางไว้ก่อน
อืม
เดี๋ยวค่อยทำ เงี้ย มันจะหมดอายุไปเลย
อืม ใช่
พอถ้านะเป็นวันรุ่งขึ้นถัดมา หรือว่าจะเป็นเดือนถัดมา เราบอกว่า โอเค เอาวางไว้ก่อน เดี๋ยวค่อยมาทำ เงี้ยแรงบันดาลใจมันยังอยู่
อืม
จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ
ใช่
พอวันรุ่งขึ้นปั๊บเนี่ย ความรู้สึกเราอาจจะเปลี่ยนไปแล้ว
อืม
อันนั้นเนี่ยอาจจะไม่ใช่แรงบันดาลใจของเราแล้วก็ได้
นี่ไงเขาถึงบอกว่าถ้าเกิดว่าคิดถึงเรื่องแรงบันดาลใจให้คิดว่ามันเป็นนมเปรี้ยวครับมันจะมีวันหมดอายุถ้าเกิดคุณไม่รีบทำคุณก็จะไม่รู้
<chuckles> ค่ะ ใช่ อย่า
ปัญหาคือว่ารู้ว่าเราเคยพูดกันบอกว่าเฮ้ยทุกคนต้องมีงานอดิเรก
ค่ะ
หลายคนบอกว่าอืมมันจะหาไม่ได้ ชีวิตนี้ไม่รู้คืออะไรอยากจะก็อยากแค่ทำงานเฉยๆอะไรประมาณนี้นะ
อือฮึ ค่ะ
จริงๆอ่ะ ส่วนหนึ่งก็คือถ้าเกิดมีแรงบันดาลใจบางอย่างแล้วเราได้ทำเลยนะ
ค่ะ
เราจะรู้ทันทีว่าเนี่ยเนี่ย มันจริงๆแล้วคือมันเป็นแค่แรงบันดาลใจหรือว่าเป็นแค่ความอยากจะทำ
อืม เราอาจจะต้องมาพิจารณาเพิ่มเติมนะคะ ซึ่งมันต่อเนื่องกับหัวข้อถัดไปที่เราจะมาพูดคุยกัน
อืม
แต่คงต้องต่อกันในเบรกหน้านะคะ พักสักครู่เดียวค่ะ